โอ้ยเสียงกรอบมากโอ้ยนี่ข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ร้อนๆเลย ใช่ค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมาค่ะทุกคน
มันชื่อว่าบุญเนมคัวบีผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า
เออข้างในเขาบอกว่าเป็นไส้ปูนะคะ ทุกคนอ่านมามันมี
เออ
crab crab น่าจะปู
<laughs> ว้า
<laughs> เดี๋ยวมาลองกินดูอันนี้ไม่มีน้ำจิ้มเลยนะคะทุกคน
อุ้ยเสียงกรอบมาก
อืมกรอบมาก
ร้อนร้อนร้อน ร้อนไหม
อืม
มันมีอะไรข้างใน
มันคล้ายๆปอเปี๊ยะเลยมันมีผักแล้วก็มีหมูสับ
สรุปมันมีปูไหม
แต่ว่ามีแต่ว่าไม่มากมันน้อยๆเป็นปูแบบเนื้อปูละเอียด
อ๋อ นี่ไงนี่ไง มันมีคำว่า crab spring นะครับก็คือคำว่าปูเนื้อปู
มันคล้ายๆแบบหมูสับมามาหมักกระด้งแล้วก็มีวุ้นเส้นข้างในแล้วก็น่าจะมีเนื้อปูแต่ไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ
นี่ เฮ้ยแต่มันไม่มีน้ำจิ้มอะไรเลยมันออกจืดๆหน่อยค่ะทุกคน
เฮ้ยหรือเราต้องลองกินกับอะไรดี
มันไม่มีน้ำจิ้มเลยอะลูก
เป็นยังไงอันนี้ให้กี่คะแนน จะดูจากรสชาติ
อันนี้ให้ให้ประมาณแปด
แปดโอ้ยถ้ามีน้ำจิ้มปอเปี๊ยะนะ
อืมอืม
อุ้ยน่าจะเข้ามาก
กินแบบธรรมดามันดูจืดไปเลยค่ะทุกคน
นี่นี่ แต่ในความจืดนั้นมันอร่อยไหม
ไม่อร่อยแต่ถ้ามีน้ำจิ้มอ่ะให้สิบเลย
อืม
อันนี้มันมีแบบมีไส้มีอะไรเต็มเลยค่ะทุกคนได้เยอะด้วยนะคะทุกคนจานนี้สี่ชิ้นค่ะ ให้ดู แล้วอันนี้ไส้ข้างในมันค่ะ
นี่นะครับคือถ้ามีน้ำจิ้มนี่คือดาวบอกว่า เต็มสิบเลย
The best เลยใช่อันนี้มันก็อร่อยกรอบดีค่ะทุกคนแล้วก็ไส้ได้เยอะด้วย
เออ นี่ครับคือคนเวียดนามอาจจะกินประมาณนี้ก็คือไม่ได้กินกับน้ำจิ้มหรือเปล่าหรือว่ามันมีแล้วเราไม่รู้หรือหรือเขากินกับพริกหรือเปล่า
อืม กินกับผักเหรอ
เออ เป็นยังไง
อืม
อร่อยขึ้นใช่ไหม
เข้ากันอยู่อืมอร่อยขึ้น
มันเหมือนแบบต้องมาพันกับผักหรือเปล่า
กินอันนี้แล้วกินผักตามอร่อยขึ้นเลย
เออเฮ้ยสุดยอดมากเลยร้านนี้เดี๋ยวต้องปักหมุดไว้เลยมันเป็นทำมาจากปูมีปูมีหมูมีอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
อืม
เนี่ย
โอ้โหนี่ ข้างในเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ร้อนๆเลย ใช่ค่ะ
ลองมากินได้นะครับ เออส่วนตัวดาววันนี้กับวันนี้ชอบวันไหน
ชอบอันนี้มากมาก
ชอบวันนี้ชอบบุญชา
ตั้งแต่กินอาหารเวียดนามนะสำหรับดาวนะอันนี้ให้ the best เลย
อร่อยสุดเลยเหรอ
อร่อยสุดเลยที่หนึ่งเลย
เฮ้ย
number one
เฮ้ย
ตอนนี้นะ number one
ตอน นี้ณตอนนี้นะเออ
อืมอร่อย
นี่ลองมากินได้นะครับอยู่ที่เวียดนามนะครับฮานอยเวียดนาม
ใช่ปักปักเลยร้านนี้ต้องมาโดน
เออ ผมเห็นดาวกินแล้วบอกตรงอยากกินมาก เสียงแม่งกรอบมากอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะ โอ้โหดู อืม
เสียงกรอบมาก
อืมถ้ามีน้ำจิ้ม
มันขาดน้ำจิ้มนะลุงนะ
ผมลองกินกับพริกดู
กินผักตามเลย
กินข้าวกับผักแล้วอร่อยนะถ้ามีน้ำจิ้มบอกเลยว่าเด็ดแน่นอน อืม ต้องมาลองต้องมาลองเมนูนี้ อืม